ความเทิดทูนในหลวงของคนไทยเห็นได้แม้กระทั่งท่านอนที่ศีรษะแต่ละคนต่างหันเข้าหาพระราชวังไกลกังวลที่ประทับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งทุกคนต่างมาจับจองที่นอนค้างคืนเพื่อหวังให้ได้มีโอกาสชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด
ใครที่สอนให้เรายิ้มสู้
ในการเสด็จพระราชดำเนินออกมหาสมาคม
ได้เรียน
ในการพระราชพิธีฉัตรมงคล
ได้รู้ความพอดี ได้ภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เรามี อยู่ดีกินดีเรื่อยมา
ประชาชนบางส่วนรวมกลุ่มกันขับรถมาไกลจากจังหวัดตาก
ใครที่เป็นร่มโพ
และจากทั่วประเทศ
ร่มไทร
มากางเต็นท์ค้างแรมบนทางเท้าริมถนนเพชรเกษม
เข้าใจ เข้าถึง
ตลอดช่วงหน้าพระราชวังไกลกังวลจนถึงหน้าศาลาราชประชาสมาคม
ของข้างล่าง
ซึ่งเป็นเส้นทางเสด็จผ่านเพราะทุกคนต่างมีความหวัง
องค์พระปฏิมา จะเหนื่อยจะล้าไม่เคยท้อใจ
ตอนนี้ที่หวังก็คือ
นี่คือ
หวังให้เห็นท่าน
ให้เห็นท่านที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็อยู่กับคนไทยไปนานๆทีวีชัดกว่าอะไรกว่าจริงแต่ไม่ได้เห็นจริงๆ
ทั้งสองพระองค์ เมื่อก่อนใครบอกว่าเห็นแล้วน้ำตาไหลเราไม่รู้ว่า ความรู้สึกนั้นเป็นยังไงเมื่อวันที่5นั้น คนเยอะมากพอพระองค์ท่านเลี้ยวรถมานี่เราหันมายิ้มโบกมือให้เรานี่ก็
ชื่นใจแล้วแค่นั้นแค่เสี้ยววินาที
ชื่นใจ น้ำตาร่วงจริงๆ
เราก็ดีใจแล้วค่ะ
เย็นศิราพระบริบาลใต้ร่มพระบารมี
บางคนที่มาเฝ้ารอรับเสด็จนะครับก็อาจจะไม่ได้มานอนรอหรือว่าไม่ได้มานั่งรอครับแต่พวกเขาก็ยังตั้งใจมาทำความดีแล้วก็อยากจะให้ความจงรักภักดีนี้แสดงออกให้พระองค์นั้นเห็นชัดเจนมากขึ้นก็เลยมาแจกธงฟรีด้วยในวันพรุ่งนี้
ไม่มี
ทำไมถึงคิดมาแจกธงอะครับ
เราทำเฉพาะกลุ่มของเราเนี่ย ทำมา 3-4 ปีแล้วฮะ
สมาชิกกลุ่มล้อหมุนช่วยกันแจกธงตราภปร.และธงชาติให้ประชาชนที่มารอเฝ้ารับเสด็จโดยพวกเขารวบรวมทุนจากเพื่อนทาง
พ่อเป็นดวงแสง
Facebook
ในดวงใจนิรันดร์
ก่อนรวมตัวกันขับจักรยานยนต์มาตามความหวัง
และยังคงเป็นมิ่งขวัญตลอด
ที่ไม่ใช่เพียงแค่การได้เห็นพระองค์ท่านเท่านั้น
อยากเห็นแค่รอยแย้มพระสวน จากพระพักตร์
สื่อถึงอะไรฮะ
สื่อถึงว่าพระองค์ท่าน มีพลานามัยสมบูรณ์ แล้วก็ ไม่อยากให้พระองค์ท่านทุกข์ พระองค์ท่านเปรียบเสมือนพ่อพวกเรา พระองค์ท่านทุกข์กว่าลูกๆเยอะ นั่นครับคือสิ่งที่เราคิดได้ ว่าทำยังไงอยากให้พ่อมีความสุข
เรารักในหลวง
การปฏิบัติธรรมยังนำพาให้ลูกศิษย์วัดอัมพวันกลุ่มนี้ที่แต่ละคนมาจากแต่ละภูมิภาคด้วยความหวังที่อยากเห็นพระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์จึงมานั่งสวดมนต์น้อมถวายเป็นพระราชกุศลระหว่างรอเฝ้ารับเสด็จ
พ่อคือแก้วตาขวัญใจ เธอจะทูลไว้เนื้อชีวัน
แม้จะดูเป็นกิจกรรมเล็กๆ แต่นี่คือสิ่งที่ลูกๆพึงจะกระทำได้
พ่อเป็นดวงแสง
เพื่อน้อมใจอันยิ่งใหญ่มอบให้กับพ่อหลวงที่พวกเขารักมากที่สุด
ในดวงใจนิรันดร์ และยัง
อยากเห็นรอยยิ้มท่านค่ะ อยากเห็นรอยยิ้มมากๆเลยค่ะ มีความสุขอะค่ะ
แล้วมาทุก
แล้วขอให้ทุกคนรวมเป็นปึกแผ่น เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เราที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย ยืนบนผืนแผ่นดินไทย พวกเราทุกคนเกิดมาใต้ฝ่ารองผู้วิพราชขอให้นึกถึงบุญคุณท่านไปเยอะๆด้วยค่ะ ขอน้อมถวายสักการะค่ะ
นี่คือในหลวง ในดวงใจ ที่ทำให้เรา
แม้จะชื่นชมพระบารมีได้จากโทรทัศน์ แต่ประชาชนเหล่านี้ก็อยากให้ความหวังของพวกเขาได้ส่งถึงพ่อหลวงที่พวกเขาเทิดทูน พ่อหลวงที่ทรงตรากตรำให้พวกเราคนไทยได้มีวันนี้ เพียงแค่การมาค้างคืนบนทางเท้า จึงเทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่พ่อทรงทำให้พวกเรา อนุสรณ์ จิระทันตสินถ่ายภาพ ชันวิทย์ ลพโตข่าว5หน้า1รายงาน